ครับทุกคนครับอันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ
ได้สองต้นเลยพี่บอยนั่นก็แค่ขมิ้น
ของฝากจากสุโขทัยนะ
ใช่เนี่ยก็แก้วขมิ้น
โอ้ นี่นะครับ
อันนั้น
ดกจริงนะฮะย้อยลงดินเลยนะฮะ
นั่นแม่บอกตัด ต้นนู้นถ้ามันยัง ออกลูก
ตอนนี้ไป ผูกข้อมือมาก็ แวะกลับ
เออ
ลูกเล็กๆก็มี เราก็เอาลูกใหญ่ๆนะครับ กลับไปกินนะครับ นี่ นะครับ อ่านะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเก็บ มะม่วงก่อน นี่
แม่เข้าก่อนก็ได้น่ะมันยังไม่เข้าเลย
เด็ด เป๊ะ นี่ทุกคน เออ
เอา
เฮ้
ประตูอะไรอากันหมดเลยแล้ว เนี่ยของพระเอกเนี่ย
นี่ครับ เอาไปกินที่บ้านนะทุกคนนะ แก้วขมิ้นนะครับ เอบ แม่เด็ดง่ายเหลือเกิน นี่ นะครับ แก้วขมิ้นนะทุกคนนะครับ ของฝากจาก
เรียกส่งอะไรมานะเสีย
สุโขทัย